สวัสดีครับผมมื้อนี้ESAN DIY สิมานำเสนอวิธีการแปลงไฟหน้า Mitsubishi Triton ปี 2020 นะครับ หาจากตัวธรรมดาที่บ่มีเดย์ไลท์ให้เป็นมีเดย์ไลท์คล้ายๆตัวท็อปนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็โควิดนะครับก็ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเจ้าของเดินทางไปไสมาไสก็ระวังตัวกันเด้อครับเด้อ ใส่แมส ถ้ามีอาการ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ก็กินแอนตาซิดหลายๆนะครับ ดูแลสุขภาพครับผม อันดับแรก แกะโคมครับ หลังจากอบแล้วก็ แกะออกจากกันโคมกับเลน รุ่นนี้สำหรับผม ผมว่าเฮ็ดง่ายกว่าD-Max 2020 หลายเติบอยู่ครับเพราะว่า รุ่นนี้มันมีโคมโปรเจคเตอร์มาแล้ว มันเป็นโคมโปรเจคเตอร์มาแล้วมันบ่ต้อง เพิ่มหยังหลายบ่ต้องดัดแปลงหยังหลายนะครับ แต่ก็สิไปยากตอน วางไฟโปรเจคเตอร์อันใหม่เข้าไป เพราะว่า ตอนเนี้ย ที่มานำรถเนี่ยมันเป็นไฟสูงไฟต่ำแยกกันนะครับ เนี่ยครับ มันสิแยกกันระหว่างไฟสูงกับไฟต่ำ นี่คือไฟต่ำไฟสูง แล้วทีนี้ เราสิสร้างเดย์ไลท์ ใส่เพิ่มเข้าไปก็คือสิใส่ช่วงนี้ครับ ก็คือ มันก็สิไปบังตรงไฟสูงเลยตรงไฟสูงก็คือเอาง่ายๆตัดทิ้งไปเลย มันก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนเลนส์ตัวนี้ครับเปลี่ยนโปรเจคเตอร์ใหม่ให้เป็น BI Projector เพื่อที่ BI Projector นี่ก็สิเป็นไฟสูงต่ำในหลอดเดียวนะครับ สูงต่ำในตัวเดียว แต่ก็ ขนาดเลนส์เป็น 2.5 นิ้วนะครับเลนส์เดิมมันก็ผมก็สิเปลี่ยนไปใส่ 2.5 นิ้วส่ำเก่า มันจั่งสิเข้ากับเบ้ากรอบหน้ากากอันเก่ามันได้ เนี่ยครับ โปรเจคเตอร์ตัวเก่าก็สิเป็นประมาณนี้ อันนี้คือตัวใหม่ที่สิใส่เข้าไปครับ สังเกตง่ายๆว่า อันนี้ตัวเก่ามันสิบ่มีตัวปรับไฟสูงต่ำนะครับ นี่ครับ ตัวใหม่เป็น BI มันสิมีโซลินอยด์ เป็นม่านกั้นนะครับ กั้นไฟ สำหรับดึงลงให้เป็นไฟสูง ปล่อยขึ้นเป็นไฟต่ำนะครับ ตัวนี้มันสิเป็นสูงต่ำในตัวสำหรับคนที่ยังบ่รู้นะครับเนาะ แต่ตัวนี้บ่แม่นของตรงรุ่นนะครับ ต้องดัดแปลงขายึดใหม่ มันก็ต้องสร้างแป้นเหล็กขึ้นมาครับผม เพื่อสิให้มันยึดเข้ากับตัว ฐานเก่ามันได้ เรียบร้อยครับ ขามีให้ยึดมาแค่3จุดครับผม แต่อีก ด้าน แต่อีกโคมอีกด้านหนึ่งอะ มี4จุดอยู่ แต่ด้านนี้เป็นหยังคือเฮ็ดมา3จุด ผมก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ก็ได้คือกันครับ เพราะว่าขาที่ผมเฮ็ดเข้าไปยึดเนี่ยเป็นขาเหล็ก บ่มีสั่นแน่นอนครับ โอเคครับ ใส่กรอบเดิมเข้าไปก็พอดีกันเป๊ะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนการสร้างเดย์ไลท์ครับผม ก็ ผมใส่กระดาษ วัดกับตัว กรอบข้างหน้ามันตัวหน้ากากมัน ให้ได้ขนาดที่พอดีแล้วก็ตัดแต่งให้มันพอดีที่สุดนะครับ พอได้แบบมาแล้วผมก็จะเอาไป วัดกับ แผ่นอะคริลิกแล้วก็ตัดครับผม ก็สิได้ประมาณนี้ครับ ครับผม ก็เทคนิคเก่าแล้วครับ จุดใดที่ผมบ่อยากให้แสงมันผ่านผมก็สิติดฟอยล์ไปเลย เพราะว่าถ้าบ่ติดเราก็สิเฮ็ดได้พ่นสีแบบหลายรอบหนาเลยล่ะ ถ้าติดฟอยล์ก็พ่นแค่ 2-3 รอบก็โอเคแล้วครับ หลังจากนั้นก็ทำสีครับผม หลังจากทำสีแล้วแล้วก็สิได้หน้าตาประมาณนี้ครับผม แล้วก็ผมก็สิใช้ เส้นโครเมียมครับมา แปะเก็บรายละเอียดคือเก่าครับผม เรียบร้อยครับก็สิได้ประมาณนี้ ดูดีขึ้นทันที หลังจากนั้นก็สิเอาชิ้นส่วนอีก2ชิ้นที่เหลือครับที่หลังจากเฮ็ดสีเรียบร้อยนะครับ เอามา ทากาวแปะเข้าไป เรียบร้อยครับได้ประมาณนี้นะครับเนาะ เรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็ประกอบเข้ากับโครง หน้ากาก เอาง่ายๆผมเอิ้นหน้ากากเนาะ ประกอบเข้ากับหน้ากากครับผม ขั้นตอนนี้ผมสิใช้ กาวร้อนนี่หยดแค่เป็นจุดนะครับ เพราะว่ากาวที่ติดหลักๆนี่สิเป็นกาวซิลิโคนสิบ่แม่นกาวร้อน เพราะว่ากาวร้อนติดกับ พลาสติกที่มันๆแบบนี้นะครับ พอนานๆไปมันถูกแดดมันก็หลุดคือเก่าครับผมมันบ่อยู่มันถ้าอยากให้มันอยู่มันต้องขัด แต่มันขัดบ่ได้ครับเพราะว่าถ้าขัดหน้ามันก็สิเสียเพราะว่า มันสิเก็บงานบ่ได้ ผมก็เลยใช้ กาวซิลิโคนยิงจากข้างในเอานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการวางไฟเดย์ไลท์ครับผม ไฟเดย์ไลท์นี่ผมใส่แบบสำเร็จรูปนะครับ เป็นไฟวิ่ง ไฟเดย์ไลท์บวกไฟเลี้ยววิ่งเวอร์ชันแรกนะครับ เป็นหยังคือว่าเวอร์ชันแรกติ ผมซื้อมาผมสั่งนำร้านเขามา มันจะมีเวอร์ชัน1กับเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน1นี่เปิดขึ้นมาแล้วไฟสิติดเลย เวอร์ชัน2นี่เปิดขึ้นมาไฟมันสิวิ่งก่อน แล้วค่อยติด แต่ผมสิใช้เวอร์ชัน1เพราะว่าผมเคยลองเอามาเปรียบเทียบกันแล้ว อันตัวเวอร์ชัน2ที่เปิดขึ้นมาแล้วไฟวิ่งแล้วค่อยติดเนี่ย ไฟมันบ่สว่างครับ คนละเรื่องเลยแหละ ใส่ถ้าไฟบ่สว่างพอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย พอไปเจอแดดจัดๆเรามองไปเราสิเห็นไฟข้างในเป็นเม็ดเป็นเม็ดครับผม แต่ถ้ามันสว่างมันสิดันแสงออกมากระทบกับแผ่นอะคริลิกแล้วมันสิเบิ่งไปมันสิพร่าๆมันสิบ่เห็นเป็นเม็ดไฟ ผมก็เลยยังใช้เวอร์ชัน1อยู่ เลนส์ด้านหน้านี่ พอผมถอดออกจากโคมแล้วเนี่ย ผมเก็บเข้าตู้เย็นเลยครับ ผมสิพยายามบ่แตะด้านในเลนส์เลย เพราะว่าถ้าแตะมาถ้าเป็นรอยมาเช็ดยากครับ เช็ดไปก็เป็นรอย ยุ่งยากไปอีก คำว่าตู้เย็นของผมนี่คือตู้เย็นบ่ได้ใช้นะครับ <laughs> บ่แม่นตู้เย็นเย็นๆเดะ มิดชิดบ่ให้ ฝุ่นเข้าครับ เอาง่ายๆ หลังจากที่เพิ่มกาวเรียบร้อยนะครับ ใช้ฮีตการเป่าให้กาวที่เราเพิ่มไปให้มันอ่อนก่อนนะครับ จั่งสิเอาประกบกันกลับคืนนะครับ เรียบร้อยครับผม ทดสอบไฟสูงไฟต่ำใช้ได้ปกติครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่ ทุกคนเข้ามาเบิ่งครับผม จั่งใดก็ฝากกดถูกใจกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมด้วยครับเด้อเดี๋ยวจั่งใดสิเฮ็ดคลิป ไฟหน้างาน DIY มาให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม คิดพ้ออันใดก็เฮ็ดอันนั้นล่ะครับบ่ว่าแต่ไฟหน้าดอก สำหรับมื้อนี้ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ